สวัสดียามสายสายค่ะเพื่อนๆ เก้าโมงกว่าค่ะ วันนี้จะให้น้องกายเอากล้วยนี้อบให้ ตอนนี้ก็เตรียมแกงผักกาดค่ะ เจียวผักกาดแบบเหนือเหนือ แล้วนี่ก็เตรียมใส่ อ้าว ปั่นเครื่องแกง มีหอมกระเทียม มีกะปิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกลือ แล้วก็พริกเราจะไม่ปั่น พริกเราจะ จะเอาคั่วในกระทะค่ะ แล้วก็เอาลอยหอมดี แกงใส่แคบหมูค่ะ <laughs> จี คั่วในกระทะ พริกขี้หนูค่ะ พริกชี้ฟ้า พริกเดือยไก่ ไม่รู้ว่าจะได้พริกอะไร ยังอยู่ตลาดอยู่ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปปั่นพริกแกงก่อน อืม หอมแล้วค่ะ น้ำหอมแล้ว แล้วก็จะใส่ผักลงไป อึบอึบอึบ นี่ค่ะ ปิดฝาไว้ สักเดี๋ยว วันนี้พยายามให้กล้องตรงตรงกับหม้อ <laughs> พอมือซ้าย มือขวาทำมือซ้ายก็ <laughs> ไม่เวิร์ก <laughs> ดีแล้วค่ะ คงเปื่อยแล้วเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายก็นี่ค่ะ แคบหมูค่ะ อุ๊ย อะไร อะไรนะ อะไรเข้าไป อ๋อ แคบหมู อืม จะอร่อยก็ต้องใส่แคบหมูเยอะๆหน่อยนะคะ <laughs> พูดเล่นค่ะ ใส่ ใส่ให้พอหอมๆ มันๆ เดี๋ยวเราก็จะจีพริกลอย พริกยังอยู่ตลาดอยู่ ไม่รู้จะได้พริกอะไร พริกอะไร พรุ่งนี้แม่บ้านก็มาแล้ว นี่ค่ะ ยังค้างอีกเมนูหนึ่งค่ะ ได้นกเมื่อวานไปเดินหน้าบ้าน ค่ะกลับให้น้องกายหักคอมา ได้นกกระปูดตัวหนึ่ง <laughs> ก็พอดีมีแคบหมูค่ะ เหลืออีกแกงหนึ่งค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอหายเหนื่อยก่อน เดี๋ยว ถ้าไม่พักเดี๋ยวเท้าบวมอีกค่ะ <laughs> เมื่อวานก็บวมค่ะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ